น ดุมากเลยนะคะ ดุโหด <laughs> คุณชิน มาก่อน มาก่อน ใช่ คุณชินนะคะ คุณไกรสอน คุณ ผมพูดตรง ๆ เลยครับ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค โอเค เข้าใจค่ะ แต่คุณชื่ออะไรนะ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณชื่ออะไร ชื่อเอล ชื่อเอลครับ คุณชื่อเอลอะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไว้ก่อนเลยนะคะ ขอบคุณคุณมาแชล พี่โทด้านะคะ <laughs> จ้ะ <laughs> ขอบคุณทั้งทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณหมดเลย โอ้ โอ้ สมเกียรติเซอร์วิส บ้าเปล่า คุยก็ไม่คุย อะไรคะเนี่ย ไม่เข้าใจ บ้าเปล่า คุยก็ไม่คุย คืออะไร ไม่เข้าใจ <laughs> งง อืม <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไว้เลยนะคะ ครบแล้ว สอง ชั่วโมง แต่ยังมี <chuckles> ยังมี เอฟ ซี นั่งอยู่ หกสิบสาม ท่าน ก็ยัง ยังไม่ลงนะคะ ยังลงไม่ได้ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็ขอพัก ขอพักเสียงหน่อยนะคะ <chuckles> ตอนนี้ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วค่ะ หมดแล้ว ครบแล้วค่ะ ขอนั่งหน่อยนะคะ <chuckles> <chuckles> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอยืดขาหน่อย เมื่อยเมื่อย เมื่อยมากเลยค่ะ <chuckles> ไม่ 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ครบสองชั่วโมงแล้วนะคะ <chuckles> เสียงหมดแล้วค่ะ เสียงแหบ <chuckles> เสียงแหบแห้ง ทานน้ำหน่อยนะคะ ขออนุญาตทานน้ำหน่อยค่ะ โทรมหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะ มันเป็นกลางคืนเนี่ย หน้าเน้อไม่แต่งเลยค่ะ ดิบ ๆ เลยค่ะ <chuckles> ไลฟ์ทุกวัน กลางวันก็ไลฟ์ด้วย ก็เลยไม่มีเวลา <chuckles> ดิบ ๆ เลยค่ะ <chuckles> ขอโทษนะคะ <chuckles> คุยอะไรคะคุณ คุณอู่ อู่ ส อู่สมเกียรตินะ คุยอะไรคะ? อืม น้ำ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้ไหม ฉันจะรักเธอ รักไปจนตาย เดี๋ยวขอไล่ดูหน่อยนะคะว่าใครเขียนอะไรบ้าง ขอไล่ดูหน่อย